ทุกคน ขอให้ขยันลงคลิปเด้อค่ะเด้อ ขยันลงคลิปไปหลายๆ ขยันให้ได้มากที่สุดเลย ออกมาส่งงานตามปกติแล้วค่ะ ออกมาส่งงานนำพ่อบ้านตามปกติ เดี๋ยวกลับไปห้องก็ไปหาหม่องอัดใหม่ <laughs> สิฟ้าวเว้า ฟ้าวเว้าค่ะ สิฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเว้า เพราะว่ามันลงไปล้างราง มันเป็นปูน มันก็ต้องล้างราง เพราะว่าถ้าบ่ล้างปูนก็ติดรางติดโม่ค่ะ เอาน้ำหล่อเลี้ยงไว้หน่อยหนึ่งได้อยู่นะคะ เข้าเรื่องแล้วค่ะ ถ้าขยันลงคลิปให้ได้หลายที่สุดเด้อค่ะเด้อ เฮาบ่รู้ว่าคลิปใดเฮาสิได้เซ็นได้เหรียญ เฮาขยันไว้ให้หลายที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าระบบก็บ่รู้สินำส่งคลิปใด ถ้าเฮาส่งคลิปน้อย มันก็นำส่งบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันไปบ่ได้นะคะ คือมันอยู่กับที่เลย อีหลี ฉันเคยเบิ่งแล้ว ฉันเคยลองคลิปฉันเอง ช่องฉันเองนะคะ เอา ถ้าบ่เชื่อก็ทักมาหลังบ้านก็ได้ ฉันให้คำปรึกษาได้ทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องเงิน <laughs> ยกเว้นเรื่องเงินฉันให้คำปรึกษาบ่ได้ <laughs> เพราะเงินนี่ก็โตไผโตมัน เงินในกระเป๋าโตไผโตมันเด้อค่ะเด้อ ให้คำปรึกษาบ่ได้ อย่างอื่นก็ ถ้าอันใดตอบได้ก็สิตอบ อันใดซอยได้ก็สิซอยนะคะ เพราะว่าก็รู้อยู่แล้วว่าครีเอเตอร์ทุกคนต้องมีรายได้ ต้องหารายได้ คันบ่ซั้นเพิ่นบ่เฮ็ดดอกค่ะ แม่นบ่ เพิ่นบ่เฮ็ดให้มันเสียเวลาเพิ่นดอก แม่นบ่ บ่มานั่งฟ้อนนั่งเต้นนั่งจั่งซั้นจั่งซี้ อันเฮ็ดคือผีบ้าผีบอให้คนได้หัวเราะดอก คันมันบ่มีรายได้นะคะ เอาอีหลี แต่ว่าช่องหนึ่งเด้อ ฉันเบิ่งฉันหัวก็จนสิบ่คืน แล้วที่สำคัญจนฉันลืมคอมเมนต์เพิ่นพุ้นล่ะ ฉันพิมพ์ไปอยู่นะคะ ฉันพิมพ์ไปอยู่ แล้วเพิ่นก็มาหน้าฟีดฉันแล้วล่ะ มาหน้าฟีดฉันอยู่ ทั้งภาพนิ่งทั้งคลิปยาวมาแล้ว เห็นอยู่ แล้วก็เบิ่งเพิ่นจนจบทุกคลิปทุกอัน เบิ่งคลิปจนจบเด้อค่ะเด้อ สิได้รู้ว่า สาระประโยชน์น่ะมีมากมายแต่ละคลิปนะคะ แต่ละช่อง เอาอีหลี ถ้าไผเบิ่งคลิปบ่จบนี่ มันบ่เห็นดอกค่ะหน้าฟีดน่ะ แล้วเฮ็ดมาจักปีจักปี ก็บ่สามารถที่ขึ้นหน้าฟีดได้ ถ้าเบิ่งคลิปบ่จบเด้อค่ะ สิบอกให้ แล้วเครื่องมือน่ะจักสิได้บ่ได้ Affiliate ก็จักสิได้บ่ได้ อาจสิได้ Affiliate อาจสิได้ แต่ติดตั้งได้ แต่ว่าคลิปเฮาน่ะ คลิปคุณน่ะ มันสิไปไสบ่ ระบบสินำส่งบ่เด้อค่ะเด้อ ฉันก็บ่ฮู้คือกัน เพราะฉันบ่แม่นระบบ ฉันไปเป็นครีเอเตอร์คือกับพวกเจ้าล่ะ แต่ที่เว้ามานี่คือหมายถึงว่าอยากให้ส่งงานหลายๆที่สุด แต่ไผเบิ่งบ่จบ หรือปัดถิ่ม หรือปัดหมู่ถิ่ม ปัดคลิปหมู่ถิ่ม ก็ระบบเพิ่นเบิ่งอยู่เด้อค่ะเด้อว่าพฤติกรรมเป็นแนวใด ก็สิบ่สามารถเห็นคลิปได้ บ่สามารถเห็นได้ว่าคนคนนี้เฮ็ดงานอยู่บ่ ลงคลิปอยู่บ่ บ่สามารถสิฮู้ได้ดอก เพราะบ่เห็นจักเทื่อตั้งแต่เฮ็ดคลิปมา อีหลีเด้อค่ะ บ่เห็นเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งฉันก็บ่แม่นคนที่เก่งปานนั้นดอก ฉันก็เอาตัวรอดก็สิบ่ได้อยู่ แต่บางอันที่ฉันฮู้ฉันก็สิเฮ็ดให้ อันใดฉันบ่ฮู้ฉันก็บ่ตอบ <laughs> อันใดฮู้ฉันก็ตอบเด้อค่ะเด้อ อันใดบ่ฮู้ฉันก็ปล่อยผ่าน